พร้อมแล้วอันนี้ไปไสมันเป็นลูกขาบระ้า <laughs> น,นสาวเกาห <laughs> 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 ลีอย่ด <laughs> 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 ี สบายดีอ,อ่ามี่ดีแลครับพีบาา่บอกมาเอาไปนะือร<ม>้องเพลงดูแล้วขึ้มไ,ไดไดเลย

ได้เดิซื้อต่อมาลดราคากโก้ตอนนี้เวลาสุกาหกสวเจ็ดนาทีอยู่ครับตายแท้สายแ้เขาจะไป่ินกันเหมือนจะลุกหนูมาแบบลุก มูบอกลู Ooh, see, <laughs> <laughs> lin, ุสีดำดำจากโมงดำจากสายจะมอยกดำคูว่าเมเป็นมาราดับหลงขบปากมาทอนแน่รับเที่ยวกลางคน เดี๋ยวเสื้อกันหนาวกันบ่พี่ เป่าพมดมนเอรนบระครัพร้อมแล้วครับผมลางแล้วครับปอมันแบบฟิล์อมดูสด